สิ่งสืบสานสร้างชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์ สวัสดีครับผมนักเรียนในสิบนักเรียนสอนได้รับความเป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับ อาจจะบรรยายผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรชากา สยามทั้งเจ็ดพระองค์ได้พระราชทานนามว่าอุทยานราชภัฏอุทยานที่สร้างขึ้นเพื่อความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์
วันเราล่มนะ
ณจุดตรงนี้จะเป็นลานสักการะนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปหรือว่าขอพร
ตกนะ
เรียงจากพระองค์แรกทางด้านซ้ายไปยังทางด้านขวา
วัน ล่ม เดี๋ยวตกนะ
พระองค์แรกมีพระนามว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเมืองอารามสร้างอักษรที่
เขาพาเข้าไปดูไหม
ดูงดงามทั่วเขตความต่างจากทาง
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้องค์อาจเกรียงไกรกลไกรขานกอบกู้ชาติกลับเป็นไทยใน ก่อนการสร้างตำนานสร้างหลักไทยเปิดบ้านสานสัมพันธ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติสร้างบาดาลแบบนางสาวสถาปนากรุงธนบุรีศรีอาจันทร์เป็นเกาะของเมืองหลวงบัวประชา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเก่งองค์
วัน
ลมมันตี
100 200เราแพงเนี่ยเราจะทำบาท2 บาทไม่เป็นไร นะครับ ใช่ครับแค่นั้นแหละครับแต่เงินของท่าน ปูกระเบื้องก็หยอดตู้เดี๋ยวกรรมการมาไขว่ากันไป นะครับที่ทำบุญนาย100รับเหรียญด้วยคุณพี่ได้เป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเพื่อนำไว้ว่าด้วยแล้วก็ อนุโมทนาสาธุไป ของได้ทานร้านวัดด้านนี้นะครับขนมต่างๆเชิญได้อิ่มบุญและอิ่มท้องบ้าบินรอคิวหน่อยครับขนมไทยโบราณด้านโน้นครับ นี่เล่นตาสัญลักษณ์รุ่นแรกเลย มีกำลังแจกรุ่นแรกไว้ก่อนเพราะมันได้ปลุกเสก พระพิธีใหญ่สุดวัดห้วยคือสกรุ่นแรกพระปลุกเสกโบสถ์วัดพระแก้ว นะครับก็เชิญได้บ้าบินด้านนี้นะครับขนมไทยโบราณรอคิวหน่อยครับกล่อง50 บาทเป็นขนมเจโดยธรรมชาติ 10,000 บาท นะครับให้ใส่ซองอธิษฐานหยอดตู้เลยครับ100ครับเหรียญน้ำแดงหลังยันปี52ครับ อธิษฐานหยอดตู้เลยครับเพื่อความสบายใจของท่าน การหยอดตู้นี่มาไขในรูปแบบกรรมการครับให้สบายใจ เชิญได้นะครับเชิญได้เลยนี่คือการเชิญได้ ก็ขอแนะนำเลยครับนั่น นะครับป้าบินกล่อง50 บาทเชิญสุขภาพสมุนไพรเชิญ นั่นร่วมบุญกฐินครับ1 บาทก็ได้บุญการสัญลักษณ์สกสร้างได้วัดเดียวครับหมดแล้วสร้างใหม่ไม่ได้สร้างเพิ่มไม่ได้ถ้ามีกำลังก็เก็บพระระดับตาสัญลักษณ์ไว้ก่อน เพราะมันสร้างได้วัดเดียวไอ้หลวงปู่ทวด หมายถึงว่ามันสร้างเพิ่มไม่ได้ครับสร้างเพิ่มไม่ได้